ถ้าว่าเราสิบ่เต้นมันว่าเต้นย่องๆอยู่
อืม ห่มกกขามน้อยเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องมาแล้วบ่เฮ้
เป็นคนช่วยเนี่ยจักบาท
ยขณะนี้เวลา
สิบสามนาฬิกา
จ้า มาก็มานะเฮ้ย
สิบสิบสามสี่สิบแปด
อืม ได้เฮ้ย อืม
โยเฮ้ย
พักกันเดี๋ยวตัดแต่เช้าเดี๋ยวเหี่ยวหาดลีลอ
ตั้งแต่แซ่ไว้อยู่อยู่ในเฮือนยายดำนั้น
สบายดีจ้า สบายกับแม่น้องเมยมาจ้า เมื่อนี้บุฟเฟ่ต์ข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยสวดกับแก้มถือมานะจ้า
เอาไปเฮ็ดยำ ยายดำเองก็ว่าฉันอยาก
เฮ้ย
เธอนั่นแหละสิได้เฮ็ด
กินก็ได้เอาตีน ควรปากขึ้นมาอันนี้กำมันมันนะมันกำ
เอา
อืม
แขวอยู่
แถมหมักทั่ว
แถมหมักถั่วขอบคุณค่ะนะคะมาสวย บ่แม่นมาสวยมาบ่าย แต่ก็มา <laughs> บ่ายสองบ่เป็นบ่ายธรรมดาครับ
โย ของในเขาเออชี้ขึ้นมาแหละอีเจ้าของเฮือนมันได้บ่ยังบ่อยู่
เออ สักกะนางพะโวอยู่ดิอีสิบ่อยู่ได้ได
บ่แม่นบ่
เออ
จักแล้วเหอะว่าสิ ฉันก็บ่ฮู้เนาะคิดว่า
อืม ครับพอว่าอ้าลงเขาลงพุ่นแล้วพอว่าลงไปน้ำเขาว่าซั่นสักกะเออ
คิดว่า เอาอยู่พูก็เต็มอยู่เนาะอยู่ในเฮือนอันอาดนั่นดิ
โน่นนี่นั่น อืม อืม
ของแนวเขาว่ามาบุญบ้านเบาอาด
อืม
เขาว่าไปเว้อาดนั่นก่อน
อืม
อืม
ไต
ก็เลยว่าอาดนี่ก็ค่ำๆเขา
เออค่ำๆกันก็สินอนหั่นเด้
อืมเขาปลาบัว
คำคำคอย คัน
อืม
เขาปลาบัวกำลังสิมา
คำบ่ คันคำบ่เฮ็ดคอยได้ข่อยเมื่อได้
เออ
โอชีก็ว่าจักน้อยขอให้
คอยเต้นแต่กลางเว้นได้คอย
อืม
ขอห้องเพลงก็จักบาทจังสิขึ้นว่ะ
บ่ได้ยังงามกลางคืนได้
อืม
เดี๋ยวว่าแบบไพ่แจ้งซีหื่นนี่นั่น
อย่ามาว่าด้วย
บ่บ่ได้มี
เป็นลิงเป็นลิง
บ่มีการคบงานจ้ะมื้อนี้นะ
แวนแถวต้นไม้
อย่าเอาไปแท็กซี่มามัน
ยวงยวง
ตุ้ย
แพ้แซงตากูเด้อ
ตุ้ยพอบ้านประกาศแล้วว่าคันแจ้งแล้วให้เลิกบ่ได้ให้ต่อ
แต่ยาเขาคอยบ่ได้อยากอยู่ด้วยคำดีกว่ากับเมื่อเด้อ
อือไปสิไปหากินจนแจ้งจนมืดเขาก็อยากนอนแล้ววะ
เฮ้ยเลือกนี่ฮะก็ไปเปิดอยู่เฮือนกูก็ได้มืออื่น
ให้สิแจ้งปานนั่น
แต่อีก
อืม
มาเต้นบ่มีเวียงมีกันจนแจ้งกับ
คืนหนึ่งเลยเนี่ย
ใครสิใครสิเก่งปาน
บ่เมื่อย
อืม
นั้นเขาบ่แม่นกูบ่เด้อ
เออ
ขนาดโลกเต่าดำราคาก็ยังเมื่อย
อือ
มาเต้นจนแจ้งบ่ได้
นะเฮ้ยอืมแล้วพี่น้องเอ้ยอืม
นี่ก็ยังสิได้ลงมาอยู่นี่นั่งกับบ้านได้ขึ้นมาจักน้อยเพิ่นว่า
อืม จ้า อืม
เจ้าขึ้นไปส่งพักมันก่อนให้มันล่าง
อืม
จังขึ้นมาเฮ็ดยามนู่นนี่นั่นเพิ่นว่า
กินมันเบิดมึงอย่ามาผักยิ้มโยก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 อะไร
จ้า ได้ อืมไล
เสียงกับบ่เซาจักเทื่อเนาะ
มึงก็ปิดออกได้มาอีกเสือ
อืม
หรือว่าฉันต้องกินยาแก้แพ้อันนี้บ่เฮ้ย
ดำมึงนั่นมันอีก ทับทองมึงนั่น
เอออันนั้นกินได้ไหมเฮ้ยหมอมาเลยนี่นั่น
สาย
ท้องนั่น
หมอให้แน่ยาเป็นกระเพาะอยากขึ้นมื้อนี้ฮอน
อยากตายแต่เศร้าพุ่น
ยาดียังมา
อืม
แต่ว่ามันก็มันมันก็ดีขึ้นได้แล้วค่ะได้ยินเสียงตู้นี่นะ
เพื่อนนะ
อืม
มันบ่มีเลยตุ้ยกินเมื่อคืนเนี่ยมันเบิดแล้วอยู่
คือสมาพึกวึ่งอยู่พี่น้องอย่าคือมาอย่าคือแมวอืม
ยาดีวัดบ่มี
น้ำน้ำ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
บ่
ยาดีวัดเบิด
เบิดแค่นี้เด้อ
อืม
บ่มีตุ้ยบ่มีอยู่น้ำน้ำ
ผมมีกระยาก็ที่แตกกับเส้น
<laughs> ขอเองย่าเอง
มันเบิดเลย
โอ้ยมันกระโพด
อืม
เนาะ
กระโพดเนาะ
นั่นมันบ่มี
ไอ้อยู่กับพูดกับน้ำกับพูดอยู่ถั่วจะจ้วกออก
อืม แซ่บอยู่บ
โอ้ย
เยอะไปเมื่อ่คืนเนี่ยเจ้าของ
ไอ้พะแดงมากินน้ำกระปุ้นน้ำไก่
เจ้าของกระเพาะขึ้น
อือ
ไอ้ตื้ม
ทั้งไก่ทั้งกะทิ
โห เอาเข้าไปแล้วจังเอาลบออกมาอีกแล้ววังนึงนี่นะ
แองมันแซ่บ
อืม
เส้นหนึ่ง
ข้าวว้าว
เฮ้ย
<laughs>
ก็ได้
อืม เฮ้ย
แล้วเอาเข้าเอาออกซ้ำกันบอก
อืม
ท่านว่าบ่อิ่มให้แต่หมูเที่ยวตั้งให้ไปแล้วเอาเข้าไปแล้วเอาลบออกมา
เอามึงตัดบ่เฮ้ยอันนี้นะ
อืม ฮะ
มึงตัดบอก
อืม กันฮ้อนออกเมื่อวานนี่
ข้ามหวานหรอ
สีคล้ายๆแน่
ส้มจนยิ่งแขว
ส้ม
สีคล้ายๆแน่
อืม
ตะกี้น่ะมันตามหัว
มันอุบทุบอยู่ อืม นะคะ
ของมันพอดีเนาะ
อืม
เขาก็ยังมีห่มไม้นั่นนี่เด่นเอาหน้าบ้าน
ดีวัน เจ้าก็ขอซื้อน้ำมัน
เอา โกกล้วยมึงเด้เฮ้ย
เออ
พวกกวนมันเป็นห่มนั่งนะ
อืม
เป็นห่มมุมนั่งหน้าบ้าน
ผมนั่งอีกแหละ
อาติ
ฮะ
อันชื่อรถไทยมาเปลี่ยนเอาอันนี้ใช่ต้นมะขามต้นหนึ่ง
เออรถไทยขั้นตัวหนึ่งนะมาเปลี่ยนอ่ะสิ
เฮ็ดเอาไปนะมันจึงสิบ่ตาย
อ่าเขาก้นเหงามานี่
โอ้ย ก็เอารถอันเคนมายกเอา
อืม
ว้าวคือ
มึงกลับไปเฮ็ดโฮมในก่อไผ่นั่นดิ
โอ
อืม
ห้าร้อยเอาไปให้รถเอาไป
้ย
อืมหาโลย
ก็ยังว่ารถไทยคันหนึ่ง
วันนี้ว่าเด้อหาร้อยไปก้านเขียดเอาสองชั่วโมงกับค่ายได้เด้อ
เออ
มาก้นน่ะมันยากเด้อ
เฮ้ย อืม
อันนี้ยันมาตังอย่างเอาออกมา
เจ้าซื้อต้นอันนั้นมาปลูกต้นใบใหญ่ๆนะ
ใบไง
เจ๊ต้นยังก็
ใหญ่ไวเนาะ
ใบโป้
ในข้างเฮือนจนบ่บ่
ขึ้นเฮือนข่อยทางกระปุกปีเดียวนะเบื่อเบื่อคนเด้
มันเอิ้นต้นยังคล้ายๆใบตัดเต่านะ
ใบหูกวางบอก
เออใบอันนั้นนะ
แต่มันเป็นใบเกลี้ยงๆใหญ่ๆนะร่มมันงาม
ตะกี้น่ะยังเงื่อนเก่าน่ะไม่ใหญ่น่ะแล้วปลูกเลยทางที่ว่ามันเป็นไม้บดีเพิ่นว่าเฮ็ด
อืม
มันเป็นพุ่มดี
มันแท้นั้นเป็นโฮมคักเนาะ
พุ่มใหญ่
อืม
มันยืดออกยืดออกยืดออกไปคอไปคอ
เห็นว่าเขาปลูกตามในเมืองเด้ขางทางใหญ่นะเป็นพุ่มใหญ่
อืม บ่จักซื้อมันดอก
มันสิเป็นยังแดดตายเต้นเข้าไปแต่เย็นช่วยๆมึงจะว่าบอดีฮะปอบเฮ้ย
อืม
ปากคนเนาะ
เออ
อืม
ก็ว่าให้มันดีก็ได้เด้
อืม
เอาเฮากันได้พอซื้อก็ซื้ออันได้บ่พอซื้อก็ทิ่มไปน้ำแล้วเหรอ
ดีบ่ดีแล้วก็
อืม
เอ้า
ดีเลยเนาะ
กระทือกันก็มันเขาคือเห็นลุงเนินเรานะ
อืม
เฮ้ย โตผู้ปลูกดอกไม้เนี่ยเป็นอะไร
เฮ้ยนี่เจ๊แพ้น้อยนะมันเจ็ดจมูก
โง่สิ
โพดโพกระดาษเซ็ตสู้นี่ไปเซ็ตเอา มึงจะมาหาผักมาลงกูไปเซ็ตเด้อ
เจ้านั่นแหละ
อืม
พาคอยปลูกแนวโง่นะคนเขาดาว
คนข้างหน้าบ่โพดโพบ่เฮ้ย
จะเอียงจะมาปลูกดอกไม้จากว่าโง่เนาะพี่น้อง
อืม
คนมักงามมักคนนี้เนาะ
เฮ็ดแล้วได้
ปลูกดอกไม้ภาวะโง่บ่ได้ขายโลละเจ็ดสิบผู้
มีประโยชน์จ้าโง่จัง
ตาย แล้ว เธอน่ะโง่จังไปปลูกตั้งนานเออเขาขายโลละเจ็ดสิบ
เออ
ผักน่ะโลละสี่สิบบาท
อืม <chuckles>
ฉันก็ว่าโอ้ยเห็นบ่
เออ
แนวนี้ก็ยังพิมพ์เนาะ
ฉันก็ทาง
เฮ้ยคันว่า
<chuckles>
ก็อยากปลูกแท้ปีแล้วนี่ข่อยก็ปลูกแล้วก็บ่เห็นสิมีคนเว้า
คันว่านั้น เฮ้ย
อืม
คันว่านั้นน่ะตั้งไทยคือซิโง่หลายเติบอยู่
อืม เขาก็ปลูกขาย
อืม
เฮ้ย
ก็ปลูกข้าวพี่น้องโลละเจ็ดสิบบาทยังว่าโง่
อืม อืม จักว่าเขาขายโลละร้อยผมจัก
แต่บาทเท่าไหร่เจ็ดสิบทำกันเลย
<chuckles> อืม เนาะ
แต่ว่าแต่ว่าเองน่ะก็แอบลดอยู่
อืม
บอกไว้นะที่นี่แอบลดอยู่คันซื้อลาย
ของเฮาจะสิรอดบ่รอด
แต่คือความหมายว่าคันซื้อ สี่โลห้าโลขึ้นลด
มันได้ฮอดพูนบ่ดอกไม้เจ้านั่น เออ จะสิฮอดแต่สี่โลห้าโลน่ะ
ถ้าเบิ่งโลดฉันลงสี่ร้อยต้นแล้วเดี๋ยวนี้นั่น
จ้า
อืม
อืม
ทั้งหลังทั้งหน้าทั้งขา
ไปของฉันกูบักไล่ๆบ่ให้กูซื้อ
อืม มีแต่ผู้มาขอบ่เฮ้ย อืมตายทีมซะซื่อๆ
ของเพิ่นแล้วมันมาสวย
ค่ะแต่ที่เจ้าให้เฮานะ
ของเพิ่นแล้วมันดอกน้อยมันรีบปีๆเขาบ่ซื้อ
ของเพิ่น กระยาปะของเพิ่นกระจ้ากับบ่มีผู้ซื้อน้อย
อืม
บอกคืออิจฉาดินะ
<coughs> ว่าปลูกแข้งอะไรกับปลูกแข้งซองเถ่ากับบริคายพี่ดอกเอ้ย
โอ้ยฉันเจ้า เฮาเราตั้งใจ
พอแต่ได้เข้ามาขอ
ยำ
ยามสลายก็มาในยามแล้วเฮ้ยเนาะ
อืม
บัดได้สิได้เลิกยามมันบ่ายแล้วเธอก็เมื่อเฮาก็เมื่อป่าแล้ว
โอ้ยอุกอ่างน้ำผู้เฒ่าดีได้กินตีนไก่ตีนเดียวแต่เต้าก็ย่ำยังบ่ได้อยู่
เอา
แต่ยังย่ำนั่น
แต่ว่าสิยำอยู่กับว่า
เลยกระปูเราอีก
อืม
น้ำผัดว่าจักน้อย สิว่าจักน้อย กินแล้วเลยว่าลูกก็บอกว่ามัน
ลงมาบ่ได้
อืม
แล้ว
ออกแต่เทือนเดียวเลย
ฉันก็ออกเธอเดียวเรื่องมือนะ
ฉันก็ออกเธอเดียวเธอก็ไม่ต้องมือ
อืม
ฉันไม่ได้มาหากินกบกินเขียดกับคืนเล็กน้อยฉันก็ไป
<laughs> สบายสิได้ไปหาเยื้องเด้อบ่เฮ้ย
ลงเงินกันโลดถ้ามักนนบ่เมื่อเติ้นกับบ่เมื่อ
ป้าดมันคือว่าเสียวเข่าแต่ตัดป้าป้า
กูก็เอามันมือ
แกเมื่อเขาก็มามึงสิ
มากูก็มานำ
มึงสิบังคับหยังกับ
อืม
เฮ้ย
กระดอ
เออ
บ้านกูปีนี้คือมีโลโก้งดงามอยู่
เออ
มาเขาจะเอารถใหญ่ติ
อืม เขาแก่ตู้มา
แบบสองแบบ
สองหน่วยพุ่น
มาเงินนี่ ทีมงานเจ้านะ
ชุมผู้เฒ่าทั้งนั้น
ป้าเราคือเท่แต่หันไปนะไปเต้นนะผู้บ่าว
จุ่มผู้เฒ่าแล้วนะ
เนาะก่อนมาก
เฮ้ย
อืม
ทั้งนั้นแล้วก่อนน่ะ
ผู้บ่าวมาไปทางคุณเขาจำลำวงลาวทางน้ำมวนกู
สุกูทาวธนากาเซ่เซ่มาหาน้ำส้มนั่นนี่แล้ว
บ่
โยย้อนจะก้อนจากเมื่อ
คนละสไตล์
ข้าวสดให้มันเบิดจังซี่หน่อยจัง
อืม
เอาอีก
โย
เออ
ไปโยกับกูนะ
แล้ว
เออ
เออ
โยอะไร โยย้อน
หาป้าบัวไปเบิ่งเฮือนแน่ป้าบัวไปเบิ่งเฮือนน่ะ
อืม เขาเขาคือมาเฮ็ดบ่มื้อนี้นะ เขา
สร้างเอา
เขาก็บ่ได้อยู่บุญอยู่ศีลบ่
สร้างก็เฮ็ดทางว่าบ่พอ
สร้างก็เฮ็ดแต่ว่าพาวอยากได้เงินเนาะวันที่ยี่สิบเจ็ดกัน
บ่เฮ็ดกูบ่ ทั้งนั้นผัดผ้าทั้งนี้ผัดผ้าแล้วเด้
บุญเลยเนาะ บุญอีกเลยเด้นะวันที่สิบเจ็ดผัด
เออหม้อแล้วผัดผ้าอยากแล้ว
บุญวันที่ยี่สิบเจ็ด
เฮ็ด
เอาบ่แล้วก็ให้กว่าบ่แล้วเขาก็มาเฮ็ด
นั่นบ่ได้ บ่เร
อืม
อืม็
ว จังน้อยสิบ่มีเงินซื้อซีนแล้วว่า
จักหน่อยจักหน่อยอันเบิกบ่เพิ่นสิบ่มาเฮ็ดให้บ่
อืม
ใครอยู่ดอกผู้ซุ่มโตผู้ใครแน่อืม
ใครใครเนี่ย
เอาเป็นใครละวะเฮือนเฮือนชาติสู่
แล้วบ่ได้เบิ่งบ่ว่าฉันเป็นหนี้น่ะ
เบิ่งอยู่กับใครแน่แล้วกับเพิ่นเพิ่นเออ
เธอก็บ่ได้ติดป้ายเขียนมาเธอเป็นหนี้ไผเนาะก็ถูกจ้ะ
เออ <laughs>
อืม
ก็บ่ฮู้เลยเนาะ
อืม
ใครแน่มีผัวยืมมาได้บ่แม่น
เออเออแม่เออเออเออ
เออนั่นน่ะคือบ่เฮ้ย
นี่เด้มันก็เสนอตัวอยากได้
เออ
นี่เด้ดิ
ก็ได้
เออนี่แหละรายต่อไปอืม
เออ
ไอ้กู้อยู่คดีที่ตุยนะ
อย่ามาว่าแต่แลนเด้อบ่ได้อยากเป็นหนี้ไปนะ
น่ะ อืม <laughs>
เป็นก็เป็น
บ่ได้ว่าเด้ออย่าต้ม
อืม
โอ
อืม้
ยเจ้าก็เป็นหนี้แล้วแหละบัดนั้นเจ้าก็เฮ็ดที่นี้
บ่ขอยยันต้มแล้ว
อืมบ่แม่นย่านลาวต้มบ่ก็ย่านต้มลาว
บ่แม่นหยังดอกยันบ่มีเงินใส่หามึงตายไว้นะ
อ้าวฮะ
บ่ได้ใส่
อืม
ลูกเมียกูก็มีเนาะ
มีค่ะหาว่ากูบ่ให้เขาฮู้จัก
เฮ้ย
อืม
กูก็น้ำมึงนั่นแหละ
มึงสินำไปตอนได้นำไปทางใดมึงก็
เป็นพีกันน้ำเหรอ
มึงก็นำเข้ามาได้นะกูเต้นเมาอยู่มึงก็บ่กล้าเข้าแล้วมึงยันเมา
เออ เขาเพราะว่าเย็นเบียร์อยู่โจกๆเจ้าภาษีข่าวบ่บ่เฮ้ย
เอามึงไปอยู่น้ำแล้ว
เฮ้ยกูบ่ได้ไปอยู่นะมึงเด้อ
แหกแทงกันกระดอนี่ที่
เออ
บ่เด้
บ่ไป
อ
อืม
แยกทางกันเด้อกันไปทางนั้นเด้อ
<laughs> แยกทางว่าซั่นอืม
กะอยากแยก
แยกบ่ได้เด้
แยกบ่ได้บ่
ฉันขาดเธอไม่ได้
บ่สัญญาญาติผู้ชายกันไปนำกันจะตีกันตายได้พี่ประสาท
อืม อืม
เดี๋ยวกระย่อมมึงเอาก้อนเลย
<laughs>
เฮ้ยใช่แล้วกันยอมมึงน่ะขึ้นหน้าก็กูอีกกันเฮ็ดแล้ว
อือ <laughs> อืม บ่ได้หัวพี่น้องเอ้ย อ่าสิดับก็ดับเด้อรถเด้อ อืม มื้อนี้ก็ไคแน่ถือว่าไคแน่พี่น้องจ๋าบ่หนาวปานใดเนาะมื้อนี้นะ
เช้านี่ขึ้นรถขึ้นไปพระลงไป แล้วพากันขึ้นรถมา
ถือว่าเพราะว่าเมื่อวานนี้ลมอุ่นอุ่นมื้อนี้นะ
เออว่าเออ ทำ
บ่ลมจ้าไคแน่ถือว่าโอเคนะจ๊ะกับบรรยากาศ
มาไว รถขึ้นแล้วฉันลงไปบ่ายบนไอ้นั่นเพิ่นเพิ่น
ณตอนนี้
มันขั้นจะหนีเพิ่นแล้ว
เนาะเออ
แต่แม่เขาก็ไปเปลี่ยนสายให้มื้อน่ะได้ มื้อสิไปเบิ่งปูนนะ
เหยียบประตู
มันข้างแต่ว่า
ตอนไป
ทางเนี่ย
ตอนไปชมปูนในสังฆทานน่ะ
นะไม่ค่อยเข้าบ้าน
อืม
มีแต่ช่องมาแล้วส่งคืนลง มันยาก
อยากประชงวะ
ยากไปส่ง
แดดละบัดนี้
อืมแดดแล้ว
กูละฮ้อนได้กูบ่อยากเต้นซ้ำบัดนี้มันแดด
อืม
อ้าวห่มไม้ก็มีเฮ้ย
ทางมือแรกเนี่ยหมอกลงลายได้
เสียดายได้บุญเขาเอาบ่ทันลม
ฮ้อนๆนั่นนี่มือแรกเนี่ยหมอกลงลายเห็นบ่มื้อเช้า
ฮ้อนนะยังเย็นอยู่เลยเย็นค่อยยังหนาวอยู่เลยเดี๋ยวนี้
อ๋อข้อยละร้อนวุ่นๆอยู่นี่เนาะ
ก็ได้ว่าเขาส่งป่านนี้ละฮ้อนเด้อ
หากข้อยข้อยอยากอบไว้ซื่อๆข้อยอยากให้ร่างกายข้อยร้อนเพราะว่าข้อยอยากให้มันเช้าเป็นหวัด
ถูกก็ได้ว่าอยากให้ข้าวแต่หนีมาจนอยากพอจับชิปยังบ่ดับปื้อๆอยู่ยังสิมาอบ
โอ้ยังดำปื้อๆอยู่
บ่ได้คิดว่าสิขาวคือเจ้าเด้อ
<chuckles>
สวัสดีข้าวเด้อขับเต่ากับบันไดใส่แค่แนวกับข้าวเด้อ
อืม
นางมันย่องเก่ง
<chuckles>
อ้าวกับกูข้าวเด้อมึงเบิ่งตาได้จังสิว่ากูดำ
เก่ง
อืม <laughs>
ก็งามข้าวก็กูอยู่
เออกะเบิ่งมึงนั่นน่ะแดงคือไก่แม่ไข่มึงบ่ได้ข้าว
อืม <chuckles>
มึงเว่าหน้าดำก็เว่าแล้วนะไปฮะ
บ่เล่มน่ะมึงก็บ่ได้ดำมันสีแดงกูหุยอยู่คือไก่แม่ไข่นี่
อืม
ขอบใจด้วยพี่น้อง
เฮ้ย
จ้า
ฮะ
เฮ้ย หากเบิ่งไปเบิ่งมาก็จะคือพี่เสกโลโซอีก
อ้าว
เฮ้ย หาว่าเด้อผมเนี่ยล่ะขนองสิไปเซโลโซเด้อ
เออ เออ เฮ้ย
เอา
สวยปานนี้จังสิว่าเสกโลโซ
ผมยาวก็บ่ได้คือเซโลโซ
อืม
สุดมันบ่ให้น่ะเด้อ
โอ้ย บออย่าคืออันไปข้างคืนมาในผมแล้วก็ยุ่งยุ่งยองยองยังบ่วีบอกจิกยังจิกดิ
เอา ผมแล้วมันบ่ได้สะปีดึงแล้วมันก็ยุ่งแต่ว่าเฮ้ยเนาะ
อืม หวีก็บ่ได้ซ้ำมันยุ่งแฮง อืม
จะดอกน้ำวีมันบอก
อืม
เอาออกแต่ไส้แล้วก็เข้าตู้เซฟ
อืม
เฮ้ยมึงขึ้นมึงใส่ตัวใดเฮ้ย
อันนี้มันบ่มีกุญแจกด
บลอนด์
ก็คือมึงอยู่น่ะ
อ้าวก็สวยเฮ้ย
อืมก็ใส่หน่อยกว่า
บ่ได้เฮ้ยสัญญาณผู้บ่าวน้อยมากซัน แต่ไปซื้อปลามื้อนี้เพราะว่า
คือว่าอาร์ตกันลงมาทางนักกันลงนะเจ้ายังคือลบขึ้น
บ้านเฮือนเจ้าคือทรงสิ โอ้ย ไปได้แล้วเขาเฮ็ดนาแซงตันแล้วมันไปทางใด
หน้าแซงยังคันหน้าแล้วก็ลงมานี่แล้วหม่องคันหน้าหม่องก็อันนั้นเด
หัวชอกลับไปฮอดหั้นแล้วก็กูกลับ
้ พอลาดมันน่ะ
เฮ็ดหน้าเขาก็เฮ็ดอยู่กลางหน้าแต่ว่าคันหน้าไผสิไปเฮ็ดหน้าเนาะ
เออ
เฮ้ย
เพราะว่าลบขึ้นมาอีก
แต่ก้าวกับใต้คันนาใหญ่นะเฮ้ยเนาะมันพอบ่ได้มีทางลง
มี
เขามีน้ำจังเฮ็ดหน้าแซงเลย
ใช่
ในหน้ากะลง
มีแป้นน้ำอันนั้น
แผ่นโซลาร์เซลล์ ได้พี่น้องเออเปิดขึ้นแล้วไปพี่น้องจ้าลาพระจากพี่น้องจ้าติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้อง
ตัวนี้เด้อเพลงตัวนี้แต่ม่วน
สวัสดีค่ะ